5 ความลับที่ไม่ควรกรีดยางผ่าแล้ง เพื่อชดเชยจำนวนวันกรีดยางที่สูญเสียไปในช่วงฤดูฝน ฝนตกหนักกรีดยางไม่ได้ และชดเชยโดยการที่มากรีดยางในช่วงยางผ่าแล้ง โดยกรีดยางมีความถี่น้อยลง ก็คือกรีด1พัก1หรือว่ากรีด1พัก2ค่ะ เพื่อนๆชาวสวนยางค่ะ มีหลายคนที่อยากจะกรีดยางผ่าแล้ง นอกจากว่าจะสร้างรายได้ในช่วงที่ยางปิดกรีดหน้ายาง และอันที่2ก็คือ อยากที่จะกรีดยางเพื่อจะมีรายได้ไปชดเชย ในช่วงที่ฤดูฝนที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน แล้วก็กรีดยางไม่ได้ อันนี้ค่ะก็ถามเข้ามาค่ะว่าจะสามารถกรีดยางได้ไหมครูพิศมัยมี 5 ความลับที่มาบอกค่ะว่า เพราะอะไรถึงไม่ควรกรีดยางในช่วงผ่าแล้งค่ะ อันแรกก็คือในช่วงที่ใบยางร่วง แล้วก็ผลิใบยางขึ้นมาใหม่ในช่วงที่ใบยางไม่สามารถที่จะสร้างอาหารได้ ไม่มีใบสร้างอาหาร หรือว่าใบยางอ่อนขึ้นมา ก็สร้างอาหารได้ไม่เต็มที่ได้น้อย การที่เราไปกรีดยางในช่วงนี้ผลผลิตจะน้อย เนื่องจากว่าอาหารที่จะไปใช้ในการที่จะสร้างใบใหม่ เพื่อให้ใบเจริญเติบโตดี ให้ต้นยางโตดี ฟื้นฟูสภาพต้นยางให้ดีขึ้น กลับมาใช้ในการที่ให้น้ำยาง พอน้ำยางออกมาก็ได้น้อยค่ะ อันนี้เนื่องจากว่าเขามีอาหารน้อย อาหารก็คือพวกแป้งน้ำตาลเป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยางมีน้อยค่ะ อันที่สองก็คือต้นยางโทรมค่ะ ต้นยางโทรมเนื่องจากว่าอาหารที่จะมาใช้ในการที่จะสร้างการเจริญเติบโตให้กับต้นยาง เพิ่มขนาดเส้นรอบลำต้น ให้เปลือกหนา สร้างท่อน้ำยาง แล้วก็สร้างใบเพื่อที่ใบจะได้สังเคราะห์แสง แล้วก็สร้างอาหารได้เพื่อจะมาสร้างน้ำยางอันนั้นก็โดนแย่งไป รวมทั้งไปสร้างการเจริญเติบโตของรากให้รากสามารถจะดูดน้ำดูดอาหาร แล้วก็มีรากฝอยแตกออกมาเยอะ อันนี้ค่ะทำให้ต้นยางโทรมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่ควรกรีดยางผ่าแล้งค่ะ และอันที่3ก็คือผลผลิตลดลงค่ะ ลดลงมากขนาดไหนคะก็ลดลงมากถึง 70-80% ค่ะ ที่เราเคยกรีดยางได้ 100% ในช่วงฤดูฝน พอมากรีดในหน้าแล้ง ในช่วงที่กรีดผ่าแล้ง ผลผลิตอยู่แค่ 20-30% ค่ะ น้อยมากค่ะ เหตุที่ผลผลิตน้อยเพราะอะไรคะ อันแรกคือต้นยางยังสร้างอาหารไม่สมบูรณ์ค่ะ อาหารที่มีอยู่มีน้อย ก็เลยทำให้ผลผลิตน้ำยางน้อย อันที่2คืออากาศร้อนและแล้งทำให้น้ำยางหยุดไหลไวค่ะ อันที่3ความชื้นในดินมีน้อย ความชื้นในดินมีน้อยก็คือปริมาณน้ำที่ต้นยางจะดึงไปใช้ เพื่อที่จะช่วยให้ในการไหลของน้ำยาง ช่วยใน การมีชีวิตของต้นยางมีน้อยด้วยค่ะ ก็ทำให้ต้นยางโทรมได้ แล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็น้อยไม่คุ้มค่ะ อันที่ 5 ก็คือการชดเชยจำนวนวันกรีดที่สูญเสียไปในช่วงฤดูฝนมากรีดในช่วงแล้งแตกต่างกันนะคะ ในช่วงฤดูฝนมีปริมาณน้ำในดินมีมาก และต้นยางสามารถดูดไปใช้ได้เยอะ ในขณะที่ในช่วงแล้งมีปริมาณน้ำในดินมีน้อย น้ำเป็นส่วนประกอบในเซลล์ต่างๆของต้นยาง แล้วก็เป็นส่วนประกอบในน้ำยางด้วย การที่มีน้ำน้อย อันนี้ส่งผลกระทบโดยตรงนะคะ ผลผลิตก็ได้น้อย การกรีดยางถึงแม้ว่าเราจะมีการให้น้ำในช่วงยางผลัดใบช่วงที่ <coughs> ถึงแม้ว่าเราจะมีการให้น้ำในช่วงที่ยางแตกใบใหม่ขึ้นมา เพื่อจะให้บำรุงต้นยางให้สมบูรณ์ มีการใส่ปุ๋ย แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงว่าสิ่งที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการไหลของน้ำยางก็คือความอุณหภูมิค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปลดอุณหภูมิของอากาศได้นะคะ เราจะเห็นว่าเวลากรีดยางน้ำยางก็ออกมาน้อยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำให้ปุ๋ยทางดิน จะต้องคำนึงด้วยนะคะ ทั้งสภาพอากาศแล้วก็สภาพของดินด้วยค่ะ นี่ค่ะเป็นความลับที่ครูพิศมัยนำมาบอกค่ะ ว่าไม่ควรที่จะไปกรีดยางในช่วงฤดูการผ่าแล้งค่ะ และ <coughs> นี่ค่ะเป็นความลับที่ครูพิศมัยนำมาบอกค่ะ ว่าไม่ควรกรีดยางผ่าแล้งค่ะ และทีนี้จะทำอย่างไร เราก็รอค่ะ แล้วก็พักต้นยาง ให้ต้นยางเขาเจริญเติบโตสร้างใบให้สมบูรณ์ แล้วก็รอแล้วก็ <coughs> ให้ต้นยางเขาสร้างใบจนสมบูรณ์ และเราค่อยมาดูว่าดินมีความชื้นหรือเปล่า ก็รอให้ฝนตกหนักๆสัก 2-3 ครั้งค่ะ ให้ดินมีความชื้นโดยขุดลงไป มีน้ำสามารถซึมผ่านดินไปได้ อันนั้นก็สามารถที่จะกลับมากรีดยางได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ให้รอช่วงต้นฤดูฝนค่ะ ก็คือหลังจากสงกรานต์ไปแล้วก็รอยต่อในช่วงเดือนพฤษภาซึ่งเป็นต้นฤดูฝนนะคะ แล้วค่อยกลับมากรีดนะคะ ต้นยางที่สมบูรณ์ก็จะให้ผลผลิตที่ดีค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงานและจากการทำสวนยางเอง มาส่งต่อเพื่อนๆ ให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจ และเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ